สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอ้ยเดี๋ยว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 ผมกำลังอัดคลิปเลยโผล่มาเป็น skeleton เดี๋ยวอย่าเพิ่งเออเออใจเย็นก่อนดิ <laughs> โอ้ยจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ ให้ให้กลับบ้านก่อนได้ไหม โอเคเมื่อกี้เกิดเกิดเหตุการณ์โดนมอนลุมถึงนะฮะโอเคใหม่แล้วกันนะฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม OP Blade นะครับ ก็เป็นเกมแนวที่แบบว่าเราต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ อ่าเอา เอาอะไรวะเอา item ที่เป็นดาบนะ <laughs> เพิ่มเพิ่มดาบมาเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นอะไอ้คล้ายๆอะไรวะในเมกาบองเออประมาณนั้นประมาณนั้นที่มันอัพตัวเองเรื่อยๆนะ ก็เริ่มจากไอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกสักครู่เปิด backpack ก่อนโอเค backpack เดี๋ยวอ่าทำการอัปเกรด อืมแล้วก็ equip blade อ่า สอนเสร็จสิ้นแล้วต่อไปทำได้เลยอ่ะ what the hell อ่ะได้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  เอ้ยมีกล่องให้ ทุกคนนะมีเฮด มีกล่องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว opening ได้อะไรครับเนี่ย ได้อะไรไม่รู้กากมั้ง rebirth ใช้ สองหมื่นห้าพัน ในการ rebirth เรียบร้อย rebirth แต่ของไม่หายเอาดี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  โอเคโอเค พิบเบสก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ auto sell คืออะไรวะ auto sell อ๋อ เฮ้ย ก็ดีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ก่อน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 แล้วกลับยังไงเนี่ย <laughs> กลับไงโอเค มาแล้วก็ทำการ continue dungeon มาเจ้าลูกกระจอก เจอ นี่เป็นไงอืมโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง <laughs> เออเมื่อกี้เสียงเพลงดังมาก อันตรายมากๆครับเสียงในเกมนี้ค่อนข้างแบบว่าโหดร้ายทารุณในการติดลิขสิทธิ์มากๆเอ้ย เอาดิเอาเรื่อง โอ้ฟาร์มเหมียวเมามันเมามัน อืม แล้วผ่านกี่ด่านเนี่ย ตอนนี้เรา wave สิบหกสิบเอ็ดแล้วนะฮะเมื่อกี้ก่อนอัดมาเรา เอ เอฟ เค ก่อนมาไลฟ์ไอ้ก่อนมาอัด โอ้เอ้ย เอาเรื่อง เรา wave เท่าไหร่เนี่ย นี่บอกไหม โอ้ อีกแปด wave ถึงถึง checkpoint อ่ะโอ้โห เออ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 ผิดทางผิดทาง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เจ้ามอนเจ้ามอน โอ้ยโอ้โห โอ้เหลือจะเชื่อโอ้ย checkpoint checkpoint เรียบร้อยขอดูด <laughs> กลับบ้านแป๊บหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอเคเบสโอเคแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวเอง มันมีสุดไหมวะเวลเก้าเวลสิบ โอเคยี่สิบ ต่อไป อีคิวอนี่คืออะไรวะ อ๋อ ยี่สิบ what ราคาแพงมาก โอเค auto sell เป็น common แล้วกัน อ๋อโอเคเมื่อกี้มัน ข้อความมันตึงๆหน่อย อ่าแล้วเราจะต้องไปซื้อของที่ไหนเนี่ย ไม่บอกนะ Return to lobby What โอ้โห เรามาล็อบบี้มีแต่คน <laughs> โอ้โห มีของดีๆทั้งนั้นเลยนี่อะไรเนี่ย backpack backpack แล้วเนี่ยร้านค้าปะ shop เปิดกล่อง โอเคเปิดกล่องระดับต่ำสุด Ordinary Combat Knife นี่ระดับ Common ปะ โอ้โห Trident อ๋อ rebirth ต้องการเท่าไหร่สามหมื่นแปดครับผมเมื่อกี้เราไปใช้กับการ นี่เป็นแล้วไม่เป็นไร อ๋อเรา confirm sell ระดับ common ไปนี่ว่า ได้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  start อ๋อ Enchant Forest เราอยู่ที่เจ็ดสิบห้างั้นไปต่อดีกว่าโอ้โหเราอยู่ที่ Easy กับ Hard มีคันอยู่แค่นี้ไม่เป็นไร เพไปเรื่อย เราไป wave ที่เจ็ดสิบห้าไปเลย อืม auto skip ไปเลย <laughs> เราน่าจะไหว บุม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  ไม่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 เราไม่ skip <laughs> ของเรายังไม่ดี ค่อยๆมาแล้วกันนะ อืม โอเค โอ้ เฮ้ยรู้สึกว่ามันเขาปรับใหม่ปะเนี่ย เราเคยเราเคยเจอเกมนี้อยู่เมื่อหลายวันก่อนนะฮะ แล้วรู้สึกว่าอัปเดตใหม่มั้งตอนนี้ ปกติเราจะเจอคนรอบๆเลยอ่ะ ตอนนี้มันเป็นด่านๆนี้เอาแล้วเหรอเนี่ย แบบเล่นคนเดียว โอ้โหเซ็งเลยไม่เห็นคุณ คนเขาฟาร์มอยู่ข้างๆ <laughs> เสียดายจัด โอ้ย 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 ใจเย็น อีกหก wave เองจะถึงร้อย wave โอ้ อ้า ตอนนี้ยังรู้สึกยังไหวอยู่นะรู้สึกยังไหวอยู่ ยังไหวยังไหว อืม โอเคได้แสน <laughs> แสนสองละ ตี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  โอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเราเราอยากเราอยากจะนี้ rebirth เราต้อง rebirth ให้ไวที่สุดนะฮะ โอเคโอเค rebirth อ่า rebirth สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว no อ่า rebirth สามโอเค auto restart run history คืออะไรวะนี่ hop speed คูณสอง คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปนะฮะเราขอทำการ อัพตัวเองก่อน ต้องอัพครับผมต้องอัพ ตังไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อ อ๋อไม่รู้ไปต่ออย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ว่า ไม่ต้องไปกดแบบรี checkpoint เหมือนเดิม ได้อยู่ มาเดี๋ยวยืนค้างวิ่งเลยอะ ดูซิว่าจะมาถึงตัวเราไหม อืมดาด้า ไอ้ดาน่าเข้ามาไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เงิน โอ้โห ชิลครับผมตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิดปกติมันไม่มีให้อัปเกรดของปะเนี่ย เออนี่รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะฮะจากแพทที่เราแล้วมา อืม มาซี่ อยากได้ของดีๆบ้างจังอ่ะ ทำไมมันไม่มีให้อ่ะ ถ้าเกิดเลือดเราครึ่งหลอดเราควรรีบกลับนะฮะ <laughs> เราจะไม่เสียของที่เรา drop มาเด็ดขาด โอ้โห โอ้โหรีบ wave สองร้อยเลยเร็วๆ อื้อหือ โอ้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  <laughs> ยัง ยังไม่ไหวติง นะฮะ ยังไหวอยู่ มันมันสามารถเอาอาวุธที่เรา drop มามัน convert ได้ปะ แบบว่าผสมรวมให้มันกลายเป็นค้อนที่ดียิ่งขึ้นน่ะผมได้ค้อนมาหนึ่งอันแล้วเนี่ย อืม โอ้ มี achievement ขึ้นรัวๆเลย โอเคผมก็วนเก็บเหรียญไปฮะ ตอนนี้เว็บสองร้อยแล้ว รู้สึกว่ายังยังอยู่ที่ระดับที่ยังพอได้อยู่ อีกอย่างมันเป็น easy easy <laughs> ไม่ต้องง่ายสิ โอ้ ขี้เกียจรอแล้วกด skip wave ไปเลย <laughs> อ่า เพิ่มความยากเข้าไป มาดิ อืมตีเข้าไป โอ้โหต้องเติม collect all คือขอ ขอแยกเก็บเงินก่อนได้ไหม โอเค โอ้ห้าแสนเลย อ๋อโอ้โอ้ปัจแจ <laughs> ยังได้อยู่ ไม่สบายแฮ <laughs> เอ้ย สบายจังโว้ย ยังไม่ยังยังไม่อยู่แบบว่า นี่เลยนะ ยังสบายอยู่ รู้สึกมันรู้สึกมันทำง่ายขึ้นเยอะป่ะเนี่ย ตอนนี้ ของจริงอาจจะเป็นแบบว่าหลัง rebirth ห้าครั้งก็ได้นะ ว่า เอ้ย เอ้ย มีของดีโผล่ขึ้นมาบ้างแล้ว โอเค <laughs> ดีละ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตกลับบ้านก่อน โอเค โอ้โห เพียบเลย เอาล่ะควิปเบส แม่ ได้ของดี มี อีโวด้วยแฮะ อีโว อีโวนาว ไม่ได้ขาด อ๋อ ต้องใช้มีด อันเดียวกันถึงสองครั้ง แต่อีไวโค้ดนี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขออัปเกรดก่อน ราคาค่อนข้างแบบว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะหมื่นละ <laughs> นี่ระดับแบบ ระดับ mythic อะนี่ อ่า โอเค อันนี้ได้อยู่ พอได้ แปด พยายามอัปเกรดตัวเอง นี่แน่ เป็น อืม damage ร้อยแปด โอเค อันนี้ร้อยสามสิบ speed โอ้โห พอได้อยู่เนี่ย อันนี้ ได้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 เลยแหละ ตัวเชล uncommon ไปเลย confirm ปึ้ง โอเค <laughs> ลาก่อนนะ อันนี้ อืม ค่อนข้างไม่ค่อยดี โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ทำการ rebirth ครับผมทำการเก้าหมื่นเออ อีกรอบหนึ่ง อืม สองแสน ตังค์ไม่พอจ้า เอาล่ะ ดูเชดดิ มีอะไรให้เปิดบ้าง โอ้โห โอ้โห ได้ frost chest โอกาส โอกาสได้ common ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ uncommon สามสิบ rare สิบห้า epic สาม และ mythic ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะเนี่ย เรามีอยู่ห้ากล่องเราเปิดทีเดียวไปเลยไหม โอ้ <laughs> ไม่ได้ หมดแล้วโอเค ค่อนข้างดี มั้ง มาดูแป๊บนึง ไม่เลยครับผมกลายเป็นเศษเศษเงินไปแล้ว <laughs> เศษเงินไปแล้ว เอาละต่อกันเลยดีกว่า ผู้แข่งเก่งมักจะอืมยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ย โอ้โห คลิปเลยเล็กกว่าเนี้ย โอ้โห นี่เขาเรียกออนี่คือแบบว่าแบบ ใช้สองร้อยนะอยู่ได้ประมาณสามสิบนาที อ๋อ โอ้ให้ตายเหอะ แล้วระยะมันไม่ได้อยู่ในนี้นะมันระยะมันอยู่แบบว่าแบบ แค่รอบๆอ่ะเราต้องเดินไปเก็บ <laughs> ซึ่งค่อนข้างแย่ โอ้โหนี่คือ มอน <laughs> มันยังไม่ทันถึงตัวเลยรอบนี้ ปกติแบบ นึกโดนขวนซึ่งนิดสักทีสองทีเอ้ยมาละ เราก็ไม่ได้ทันทีมทานนี่หว่าเราก็ยังได้อยู่ โอ้ โหเงินเป็นหกแสนเลย เริ่มที่สี่ร้อยแล้วอืม เอ้ยเริ่มเริ่มเข้าแล้ว เริ่มเริ่มเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วนิดนึงนิดนึง เริ่มเริ่มเริ่มตีเยอะแล้ว <laughs> เราต้องเว้นระยะนิดนึงเว้นระยะนิดนึง เดี๋ยวมันตีอ้า ไม่ได้การเราต้องตี โอ้โห แม่ อย่างน้อยๆเราก็ผ่านไอ้ตรง easy ให้ได้ <laughs> ให้ตายเหอะ เฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบแล้วคูณสองเวฟอืม ตอนนี้เงินแปดแสนละ <laughs> โอเค ทีนี้เรา rebirth ได้ห้ารอบแล้วเดี๋ยวเราต้อง มีโอกาสได้ไป แบบใหม่แน่ๆเดี๋ยวจะเอาไอ้ตรงด่านนี้ให้สุดก่อน ทั้ง easy ทั้ง hard นี่แหละ ถ้ามีเวลานะ แล้วเงินกองก้อนอย่างโต <laughs> เฮ้ย นี่คือแค่อัปเกรดแล้วก็อาวุธไม่กี่ชิ้นเองก็เนี่ย อยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดเราไป hard แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่ใช่ว่าโดนตบยับใช่ไหม ของ hard น่าจะ drop ของได้ดีกว่าในนี้ใน easy แน่ๆเลยอะเพราะอันนี้มันแบบว่ามันยังไม่เจอเลยอะตอนนี้ แต่ก็ ยังฟันธงไม่ได้เพราะตอนนี้เราเพิ่งได้ เดินทางได้แค่ห้าร้อยเอง ยังอีกยาวไกลนะนะ โอ้ ผมให้โอกาสคุณอีกเจ็ดสิบ wave นะ มา come on เฮ้ยข้างหน้ามีขวดยานี่คืออะไรวะ มันใช้ไม่ได้ โอ พี Boost คืออะไรวะ ซื้อ <laughs> โอ้ my god ซื้องั้นเหรอ เฮ้ยเชื่อนี่อะไร คีย์ปะ น่าจะคีย์ เฮ้ย สุดยอด เอาละ มันเริ่มมาละมันเริ่มแบบมีตัวใหญ่ๆโผล่มาเยอะแล้วตอนนี้ เฮ้ยอย่าเข้ามา <laughs> ได้ดูกองเงินนะดีกดเก็บเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห สองล้านแล้วตอนนี้เงินเรา อีกสิบสองเวฟนะฮะ โอ้โห มาสิ โอเคครบแล้วได้เวลากลับบ้านนะ <laughs> ได้ checkpoint มาแล้ว ตอนนี้ก็หกร้อย ก็ได้อยู่ backpack ควิเบสอืม นี่อะไรเนี่ย โหใช้เงินทีเป็นแสนเลยเหรอ โอ้โห แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะเจ้านี่ นี่เป็นระดับ epic Epic เริ่มมาแล้วแฮะเดี๋ยวเราทำการเอา rare ออกแล้วกัน โอเค rare ออกไปแล้ว ต่อไป อันนี้ ยี่สิบอ่าอันนี้ ทำการอัพครับผม อันนี้ยี่สิบอยู่แล้ว อันนี้แร อ่า โอเค แล้วก็ทำการ rebirth อีกรอบหนึ่ง โอ้โห อ๋อ ขออนุญาตไปดูที่ล็อบบี้สิ OP Blade ครับ โหยังไม่ได้ enchant เลย มีแต่เจ้านี่ดาบ โอ้โห ไหนไหนไหน ดูสตาร์ท เพิ่งจะได้ประมาณ <laughs> โอ้โห เฮ้ย อันนี้แบบพอดี เป็นแสนเลยเหรอเดินทางอ่ะ โอ้โห เส้นทางของการเป็น นักดาบฝีมือเยี่ยมช่างยาวไกลยิ่งนะ <laughs> โอ้ย โอเค เอาล่ะ วันนี้ก็พักไว้ที่ก่อนนะฮะ ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วล่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ว่างเลยฮะ เออ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ช่วงแบบว่าทำไลฟ์นะครับผม โอเค ก็อาจจะทำแบบคลิปง่ายๆเขาไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับคุณผู้ชมครับ ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับ บ๊ายบาย ไปก่อนละสำหรับ OPBlade ฝากด้วยนะ เกมนี้ดีจริงๆ สำหรับใครคนที่แบบว่าไม่อยาก combat อะไร นะแนะนำเจอกันครับ